สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยนะคะ จากคำสอนของพระพุทธเจ้า คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางพระวรากายของพระองค์ท่านเองนะคะ ตอนที่ทรงพระชราภาพ เราจะอ้างอิงจากบทสนทนาจริง ๆ เลยนะคะ ระหว่างพระอานนท์กับพระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับ บทสนทนานี้อยู่ในพระไตรปิฎกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาดูกันว่าเอ่อเรื่องราวนี้มันสะท้อนสัจธรรมความจริงของชีวิตยังไงบ้าง โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นมันมาจากเอ่อข้อสังเกตของพระอานนท์ท่านเป็นอุปัฏฐากใกล้ชิดมาก
ครับ ท่านก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนกว่าใครเพื่อน
ๆ ใช่ค่ะ ท่านก็เลยกราบทูลตามที่เห็นเลยนะคะว่าแบบข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้น่าอัศจรรย์ ท่านใช้คำนี้นะคะ บัดนี้ฉวีวรรณของพระผู้มีพระภาคไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนแต่ก่อน แล้วก็พระกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งพระจักษุโสตะคานะชูหากายะ คือเป็นการบรรยายที่แบบตรงไปตรงมามากๆเลยนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือข้อความนี้มันยืนยันเลยว่า แม้แต่พระพุทธองค์เอง ซึ่งตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็ยังทรงอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ คือความแก่ความชราเหมือนคนทั่วไปเลย มันแสดงถึงหลักอนิจจังที่เราคุ้นเคยกันดี หรือความไม่เที่ยงแท้ของสังขารร่างกายเรานี่แหละครับ
อืม ค่ะ เข้าใจค่ะ ก็คือเป็นความจริงที่หนีไม่พ้นแม้แต่พระองค์ท่านเอง
ใช่ครับ ซึ่งการยอมรับตรงๆแบบนี้อาจจะเอ่อต่างจากยุคสมัยนี้หน่อยที่เราพยายามจะเลี่ยงๆเรื่องความแก่กันเนาะ
จริงค่ะ แล้วคำตอบของพระพุทธเจ้าต่อพระอานนท์นี่แหละค่ะ คือแบบไฮไลท์เลย พระองค์ตรัสว่า อานนท์นั่นต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
ลึกซึ้งมากครับ พระดำรัสนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ความเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดตอนแก่นะครับ แต่มันเป็นสภาวะที่มันแฝงอยู่แบบอยู่ในทุกขณะเลย
อ๋อ คือมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ แม้ตอนที่เรายังดูหนุ่มแน่น แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ย ความเสื่อมมันก็อยู่ตรงนั้นแล้ว เหมือนเป็นการมองเห็นภาพรวมทั้งหมดของชีวิต ว่าความเจริญความเสื่อมมันเป็นของคู่กันเสมอ
อืม
ความชราก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกข์ตามหลักอริยสัจนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วพระองค์ยังทรงย้ำความจริงนี้ด้วยบทกวีนะคะ ซึ่งเอ่อใช้คำที่ค่อนข้างจะตรงและแรงเหมือนกันนะคะ มีตอนหนึ่งว่า โธ่เอ๋ย ความแก่อันชั่วช้า ความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจ บัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว ทำไมถึงใช้คำว่าชั่วช้าหรือน่าเกลียดล่ะคะ มันดูค่อนข้างรุนแรงนิดนึง
ครับ การใช้คำแบบนั้นอาจจะมองได้ว่าเป็นการ เออยอมรับความจริงแบบถึงที่สุดเลยนะครับ คือไม่ปรุงแต่งไม่ทำให้มันดูสวยงามกว่าที่มันเป็นจริงๆ
อ๋อค่ะ
เป็นการชี้ให้เห็นตามสภาพเลยว่า ความแก่มันเปลี่ยนแปลงร่างกายที่เคยสวยงามน่าพอใจไปอย่างสิ้นเชิง
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แล้วก็ยังตรัสต่อไปอีกว่า แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆ มันย่ำยีหมดทุกคน อันนี้คือย้ำเลยว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องไปสู่ความตายเหมือนกันหมด
เป็นการสื่อสารความจริงแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งการที่พระพุทธองค์ทรงยอมรับ แล้วก็ชี้ให้เห็นความจริงเรื่องความแก่ความตายแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาขนาดนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นเหมือนแบบอย่างสำคัญเลยนะครับ ให้เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับความจริงของชีวิต
ค่ะ
ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงหรอก รวมถึงตัวเราเองด้วย มันต้องเปลี่ยนไป ต้องดับไป เป็นเรื่องธรรมดามากๆครับ
ก็เหมือนการตอกย้ำเลยว่า ความชรา ความไม่เที่ยงเนี่ย มันเป็นสัจธรรมสากลจริง ๆ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎนี้ได้เลย
ครับผม
แม้แต่พระวรกายของพระพุทธองค์เองก็ตาม
ใช่ครับ ทีนี้พอมองแบบนี้แล้ว มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามให้เราคิดต่อได้นะครับว่า เออ แล้วการที่เราตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้แบบลึกซึ้งตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บ ความตายที่เกิดกับเราหรือคนรอบข้าง จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ ด้วยความเข้าใจ มีสติ และก็เอ่อใจที่สงบมากขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ตอนที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารนะคะ ก็คือทรงประกาศว่าจะปรินิพพานในอีกไม่นาน คำสอนตอนนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพเลยว่า ธรรมชาติจริง ๆ ของชีวิต หรือที่เรียกว่าสังขารธรรมเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เน้นมากๆเรื่องความไม่ประมาท
เริ่มต้นจากพุทธดำรัสสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่พระองค์ตรัสว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
อืม
แล้วก็ทรงแจ้งว่าอีกสามเดือนข้างหน้าจะปรินิพพานแล้ว ฟังแล้วแบบ เหมือนโดนปลุกให้ตื่นเลยนะคะ
จริงครับ แล้วคำว่าสังขารธรรมเนี่ย คือต้องขยายความนิดนึง มันหมายถึงสภาวะทุกอย่างเลยนะครับ ที่มันถูกปรุงแต่งขึ้นมา มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และสุดท้ายก็ต้องเออดับไป เสื่อมไปเป็นเรื่องธรรมดา
อื ม
และที่น่าสนใจคือ พระองค์ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่ทรงเชื่อมโยงกับพระองค์เองเลย
อ๋อ ที่ตรัสว่า
ครับ ที่ว่าวัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป อะไรแบบนี้ มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง เอ่อ ก็ยังอยู่ภายใต้กฎธรรมชาตินี้เหมือนกัน
โห การยอมรับความจริงในตัวเองของพระองค์นี่ สุดยอดจริง ๆ นะคะ แล้วยังมีอุปมาที่ทรงพลังมาก ๆ เลย คือที่เปรียบชีวิตเหมือนภาชนะดินนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ อุปมานี้ชัดเจนมาก
ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ จะหนุ่ม จะแก่โง่ฉลาด รวยจน สุดท้ายคือเหมือนกันหมด
แตกสลายได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เหมือนภาชนะดินที่ต้องแตกทำลายไป พระองค์ตรัสว่าสัตว์ทั้งปวงล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุด ฉะนั้น อุปมานี้มันแบบทำให้เห็นเลยว่าทุกคนเท่ากันหมดในเรื่องนี้
ใช่ครับ มันขจัดเปลือกนอกออกไปหมดเลย เหลือแต่ความจริงพื้นฐาน แล้วการตระหนักถึงความตายแบบนี้เนี่ย ในคำสอนของพระองค์นะครับ ไม่ได้มีไว้ให้เราเศร้าหรือว่าหดหู่นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่กลับเป็นแรงผลักดันสำคัญเลย ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ความไม่ประมาท หรืออัปปมาทะ
ความไม่ประมาท
ครับ ก็คือการมีสติอยู่เสมอ ไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่าๆ เพราะเรารู้ว่าเวลามันมีจำกัดไงครับ
อืม ก็คือใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ทำความดีหรือปฏิบัติธรรมไป
ถูกต้องครับ การรู้ว่าเวลามันเหลือน้อยนี่แหละ คือตัวกระตุ้นชั้นดีเลย
แต่ว่าการคิดถึงความตายตลอดเวลา มันไม่ทำให้รู้สึกแย่หรือว่าหมดกำลังใจไปหรอคะ พระพุทธองค์ทรงวางกรอบเรื่องนี้ยังไงให้มันกลายเป็นแรงบวกแทนได้คะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือพระองค์ไม่ได้สอนให้เราหมกมุ่นกับความตายนะ แต่ให้ใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติที่เรียกว่ามรณานุสติ
มรณานุสติ
ครับ เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะ เห็นคุณค่าของลมหายใจตอนนี้ แล้วก็เร่งทำสิ่งดีๆ ที่ควรทำเนี่ยแหละครับ คือความไม่ประมาทที่แท้จริง
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วพระองค์ก็ให้แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนด้วยนะครับว่า พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด
ค่ะ
โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือจักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ก็คือนิพพานนั่นเองครับ
โอเคค่ะ ความไม่ประมาทนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย แต่ทีนี้จะปฏิบัติยังไงให้มันเกิดผลจริง ๆ ล่ะคะ อยากทราบว่ามีเครื่องมือหรือว่าแนวทางที่พระองค์ทรงให้ไว้บ้างไหมคะในช่วงนั้น
มีแน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก ทรงมอบเอ่อเรียกว่าชุดเครื่องมือ หรือหลักธรรมปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆเลย
ชุดเครื่องมือ
ครับ เป็นเหมือนโปรแกรมฝึกจิตใจเลยก็ว่าได้ที่จะมารับมือกับความประมาทโดยตรง ซึ่งมันก็เกิดจากการที่เราเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงนี่แหละครับ หลักธรรมพวกนี้รวมๆเรียกว่าโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ
โหเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่กลุ่มหลักๆที่สำคัญมากๆก็เช่น สติปัฏฐาน สี่ อันนี้คือแกนเลย การฝึกสติให้รู้ทันกายเวทนาจิตธรรม
ค่ะค่ะ เคยได้ยินค่ะ
หรือสัมมัปปธาน สี่ คือความเพียรชอบ สี่ อย่าง เพียรป้องกันบาป เพียรละบาป เพียรสร้างกุศล เพียรรักษากุศล อันนี้คือภาคลงมือทำจริง
อืม
แล้วก็ยังมีอิทธิบาท สี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด แล้วก็อริยมรรคมีองค์แปดที่เราคุ้นเคยกันดี ทั้งหมดนี้แหละครับ คือวิธีการที่เป็นรูปธรรมมากๆ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงเนี่ย ให้กลายเป็นพลังสู่การดับทุกข์ได้จริง
ฟังดูเป็นระบบมากๆเลยนะคะ มีอีกประโยคนึงค่ะที่พระองค์ตรัสไว้เหมือนกันในช่วงนั้น ที่ว่าสรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ประโยคนี้มีความหมายลึกซึ้งยังไงคะ
โอ้ ประโยคนี้สำคัญมากครับ เราได้ทำที่พึ่งแห่งตนสำเร็จแล้ว คือ หมายความว่า พระพุทธองค์เองเนี่ยทรงบรรลุธรรมสูงสุด คือพระนิพพานแล้วทำให้พระองค์เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ พึ่งตนเองได้ ไม่ต้องอาศัยอะไรภายนอกอีก
ค่ะ
แต่ความหมายที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราชาวพุทธนะครับ คือ มันเป็นการชี้ทางว่าที่พึ่งที่แท้จริงและยั่งยืนของเราเนี่ยไม่ใช่การรอความช่วยเหลือจากใคร หรือแม้แต่จากพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะครับ แต่คือการพึ่งธรรมะที่เราน้อมนำมาปฏิบัติ
อ๋อ ก็คือพึ่งการปฏิบัติของเราเอง
ใช่ครับ พึ่งความเพียรของเราเองในการเดินตามคำสอนนั้น เหมือนกับที่พระองค์ทรงทำสำเร็จมาแล้วนั่นเองครับ
พอเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทั้งเรื่องความจริงของความไม่เที่ยง หรือสังขารธรรม อุปมาภาชนะดิน
ครับ
แล้วก็คำสอนเรื่องความไม่ประมาท บวกกับเครื่องมือปฏิบัติอย่างโพธิปักขิยธรรมต่างๆ ดูเหมือนแก่นหลักจริงๆ ก็คือ การเข้าใจความจริงก่อน แล้วมันจะนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท แล้วก็ลงมือปฏิบัติตามทางที่พระองค์ชี้แนะ เพื่อเป้าหมายสุดท้ายคือการดับทุกข์
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ชัดเจนดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าเราลองเอาคำสอนเรื่องความไม่เที่ยงเนี่ยมาพิจารณาในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ แบบสม่ำเสมอเลยนะครับ การตระหนักรู้แบบนี้มันจะเข้ามาปรับเปลี่ยนมุมมองของเราต่อสิ่งที่เราให้ความสำคัญ หรือว่าเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันไปได้อย่างไรบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ
ครับ
การเห็นพระพุทธเจ้าจริงๆ เนี่ย คืออะไรกันแน่
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากวักกลิสูตรนี่แหละครับ ถึงความหมายที่ว่าเห็นธรรมคือเห็นตถาคต
ค่ะ เรื่องนี้พาเราไปสู่แก่นคำสอนเลย จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ แต่เป็นการเข้าใจความจริง
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอยากชวนคุยถึงสถานการณ์ของพระวักกลิก่อนครับ ท่านผูกพันกับพระรูปกายของพระพุทธเจ้าขนาดไหนครับ ถึงกับว่าป่วยกายก็ยังไม่ทุกข์เท่าไม่ได้เห็นพระองค์
ซึ่งก็แสดงให้เห็นชัดเลยว่าท่านยึดมั่นในรูปลักษณ์ภายนอกมากๆ
ครับ เป็นความยึดติดที่เอ่อก็เข้าใจได้นะครับ แต่ก็เป็นจุดที่พระองค์ทรงใช้สอนธรรมะที่ลึกซึ้งต่อ
ใช่เลยค่ะ พอพระองค์เสด็จมาเยี่ยมพระวักกลิ ท่านก็พยายามจะลุกขึ้นนะคะ
ครับ ด้วยความเคารพ
ค่ะ แต่พระองค์ก็ทรงห้าม บอกว่าอย่าเลยวักกลิไม่ต้องลุก
แล้วก็ตรัสพระดำรัสสำคัญออกมา
ใช่ค่ะ ที่ว่าอย่าเลยวักกลิ ร่างกายอันเปื่อยเน่าที่เธอเห็นนี้จะมีประโยชน์อะไร ดูกรวักกลิ ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นธรรม
ตรงนี้แหละครับ ที่อยากให้อธิบายขยายความทำไมการเห็นธรรมถึงสำคัญขนาดนั้นครับ ถึงกับเทียบเท่าการเห็นพระองค์เลย
คือธรรมในที่นี้ไม่ใช่แค่คำสอนทั่วๆไปนะคะ แต่หมายถึงสัจธรรม ความจริงแท้ที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหลักไตรลักษณ์ค่ะ
อ๋ออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ถูกต้องค่ะ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ แล้วก็ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ซึ่งความจริงเหล่านี้มันเป็นสากล ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่เหมือนกับพระวรกายที่ก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งต้องเสื่อมสลายไปตามธรรมดา
เข้าใจแล้วครับ คือการเห็นความจริงอันนี้แหละ คือการเข้าถึงพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เห็นร่างกาย
ใช่ค่ะ การเห็นธรรมคือการเข้าถึงปัญญา การตรัสรู้ เข้าถึงแก่นคำสอนของพระองค์จริงๆ
แล้วในสถานการณ์ตอนนั้น พระองค์ทรงสอนให้พระวักกะลีเห็นธรรมณตรงนั้นเลยยังไงครับ ในขณะที่ท่านก็กำลังป่วยกำลังทุกข์ทรมานอยู่
พระองค์ทรงใช้วิธีที่เอ่อต้องบอกว่าแยบคายมากค่ะ คือตั้งคำถามนำเลย ให้ภาวกลิพิจารณาองค์ประกอบของชีวิตหรือที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ
ครับ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ใช่ค่ะ ทรงถามทีละอย่างเลย ว่าสิ่งเหล่านี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง
เป็นบทสนทนาถามตอบกันเลยนะครับ
ค่ะ ทรงถามว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง พระวักกลิก็ทูลตอบไม่เที่ยงพระเจ้าข้า พระองค์ก็ถามต่อ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ท่านก็ตอบเป็นทุกข์พระเจ้าข้า
แล้วก็ไปสู่ข้อสรุปเรื่องอนัตตา
ใช่ค่ะ สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะเห็นว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นตัวตนของเรา
พระวักกะลีก็ทูลตอบว่าไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า
ค่ะ แล้วพระองค์ก็ทรงถามแบบเดียวกันนี้กับเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณจนครบ
เป็นการสอนที่ตรงจุดมาก ให้เห็นความจริงในตัวเองณขณะนั้นเลย
ใช่ค่ะ ให้เห็นไตรลักษณ์ในสิ่งที่ประกอบกันเป็นตัวเราเนี่ยแหละ
แล้วผลเป็นยังไงครับ หลังจากได้ฟังธรรมได้พิจารณาตามไปแบบนั้น
โอ้ พระวักกลิท่านเข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ พอพระองค์เสด็จกลับไปแล้ว ท่านก็ให้ภิกษุรูปอื่นช่วยพาท่านไปยังป่าอิสิคิลิ
ครับ
แล้วก็ฝากความไปกราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านเนี่ยไม่เคลือบแคลง ไม่สงสัยในธรรมเรื่องไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าอีกต่อไปแล้ว
คือสิ้นสงสัยโดยประการทั้งปวง
ค่ะ และที่สำคัญมากคือท่านบอกว่า ความพอใจกำหนัดรักใคร่ในขันธ์ห้าเนี่ยมิได้มีแก่ข้าพระองค์อีกแล้ว
โอ้โห นั่นคือภาวะของการปล่อยวางความยึดมั่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการบรรลุธรรมในระดับสูงเลย แล้วก็มีเทวดามายืนยันกับพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ
อ๋อ มีเทวดามายืนยันด้วย
ค่ะ มาทูลว่าพระวักกลิตกำลังคิดเพื่อความหลุดพ้นแล้วก็จะหลุดพ้นได้แน่นอน
แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงรับรองเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ทรงรับรองค่ะ บอกกับภิกษุทั้งหลายว่า พระวักกลิจะมีความตายที่ไม่ต่ำช้า คือตายอย่างผู้บรรลุธรรม
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นคือท่านนำเอาศาสตรามาตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ
เอ่อในอรรถกถาอธิบายว่าท่านปลงชีวิตตนเองค่ะ เมื่อรู้แจ้งในธรรมแล้ว เห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ ก็ดับขันธ์ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การฆ่าตัวตายแบบคนสิ้นหวังนะคะ แต่เป็นการดับไปของผู้ที่หลุดพ้นแล้ว
ครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันการปรินิพพานของท่าน
ให้ค่ะ พอพระองค์กับภิกษุไปถึง ก็พบว่าท่านสิ้นใจแล้ว พระองค์ก็ตรัสยืนยันเลยว่า วักกลิกุลบุตรมีวิญญาณไม่ได้ตั้งอยู่
คำว่าวิญญาณไม่ได้ตั้งอยู่นี่แหละครับ ที่อยากให้อธิบายเพิ่มอีกนิด
อ๋อค่ะ คำนี้สำคัญมาก คือมันหมายถึงว่า วิญญาณหรือจิตเนี่ยไม่มีที่ยึดเกาะในขันธ์ห้าอีกต่อไปแล้ว ไม่มีเชื้อที่จะไปเกิดในภพภูมิไหนๆอีก ดับสนิทเหมือนเปลวไฟที่ดับไปเพราะหมดเชื้อนะคะ
คือหมดความยึดมั่นถือมั่น เชื้อเพลิงก็หมดไฟก็ดับ
ถูกต้องค่ะ แม้แต่มารที่มาตามหาวิญญาณของท่าน ก็หาไม่พบ เพราะไม่มีที่ให้วิญญาณนั้นตั้งอยู่ได้อีกแล้ว เป็นการหลุดพ้นจากวัฏสงสารโดยสมบูรณ์ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วแก่นแท้จากวักกลิสูตรนี่ก็คือ การชี้ให้เห็นว่าเอ่อการเข้าถึงธรรมะความจริงเรื่องความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนนี่แหละ คือหัวใจสำคัญสำคัญยิ่งกว่าการไปยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นพระรูปกายของพระพุทธเจ้า หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ตาม
ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อคิดดีๆวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ